วันนี้เราจะเริ่มต้นจาก ประธานาธิบดีทรัมป์แล้วกันเนาะเพราะว่าวันนี้ก็ถือได้ว่าเข้าสู่วันที่สองที่ประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์เป็นผู้นำสหรัฐอย่างเป็นทางการหลังเข้าพิธีสาบานตนเมื่อวันจันทร์ที่ ยี่สิบ มกราคมที่ผ่านมาโดยแค่วันแรกเนี่ยก็อย่างที่เห็นเมื่อวานนี้นะครับประธานาธิบดีทรัมป์ก็ลงนามในคำสั่งฝ่ายบริหารจัดการเรื่องสำคัญไปเยอะมากไม่ว่าจะเป็นการเพิกถอนคำสั่งฝ่ายบริหารภายใต้รัฐบาลอดีตประธานาธิบดีไบเดนไป เจ็ดสิบแปด ฉบับถอนตัวออกจากความตกลงปารีสว่าด้วยสภาพอากาศถอนตัวจากการเป็นสมาชิกองค์การอนามัยโลกประกาศภาวะฉุกเฉินระดับชาติที่ชายแดนทางใต้อภัยโทษผู้ที่ก่อจลาจล บุกอาคารรัฐสภากว่า หนึ่งพันห้าร้อย คน ขยายเวลาแบน TikTok จัดตั้งกระทรวงประสิทธิภาพรัฐบาลออกคำสั่งรับรองเพศให้มีแค่สองเพศคือชายและหญิงห้ามใช้เพศ X ในเอกสารราชการทั้งหมดนี้เป็นคำสั่งฝ่ายบริหาร บางส่วนแต่ว่าหยิบยกออกมาให้เห็นถึงข้อที่สำคัญสำคัญเป็นชุดแรกๆที่ประธานาธิบดีทรัมป์ลงนามหลังสาบานตนรับตำแหน่งประธานาธิบดีนะครับส่วนประเด็นสำคัญอีกเรื่องหนึ่งที่ทั่วโลกกำลังจับตาก็คือมาตรการกำแพงภาษีซึ่งเป็นหนึ่งในนโยบายหลักๆที่ประธานาธิบดีทรัมป์นำมาใช้หาเสียงปรากฏว่าในช่วงสองวันแรกในตำแหน่งประธานาธิบดีสหรัฐมีความเคลื่อนไหวเรื่องนี้มาจากประธานาธิบดีทรัมป์พอสมควรเลยนะครับถึงจะยังไม่มีการออกคำสั่งออกมาอย่างเป็นทางการแต่ก็มีการเปรยๆออกมาจากประธานาธิบดีคนใหม่ครับว่ากำลังพิจารณาจะรีดภาษีจากประเทศต่างๆโดยประเทศที่กำลังตกเป็นเป้าหมายตอนนี้แถวหนึ่ง ที่จะโดนเนี่ยนะครับ จีนแคนาดาเม็กซิโกครับประธานาธิบดีทรัมป์ประกาศตั้งแต่วันรับตำแหน่งวันแรกที่รับตำแหน่งเลยนะครับว่าเขากำลังพิจารณาจะขึ้นภาษีนำเข้าจากเม็กซิโกและแคนาดาสองชาติที่อยู่ขนาบอเมริกาเนี่ย เป็นเพื่อนบ้านกันติดกันเนี่ย ประธานาธิบดีทรัมป์เล็งที่จะขึ้นภาษีจากเม็กซิโกและแคนาดา ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ หากว่าทั้งสองประเทศไม่เร่งแก้ไขปัญหาผู้อพยพผิดกฎหมายที่แอบลักลอบเข้ามาในสหรัฐรวมถึงปัญหาการส่งสารเสพติดที่เรียกกันว่าเฟนทานิลผ่านทั้งสองชาติเข้ามาในสหรัฐโดยกำหนดเส้นตายในวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์และล่าสุดวันที่สองของการเป็นผู้นำสหรัฐประธานาธิบดีทรัมป์ก็เปิดเผยจากห้องทำงานของเขาอีกรอบหนึ่งเพิ่มไปอีกประเทศหนึ่งนอกจากแคนาดากับเม็กซิโกเพิ่มจีนเข้าไปด้วยครับโดยระบุว่าเขาเล็งที่จะขึ้นภาษีสินค้านำเข้าจากจีนเพิ่มอีก สิบเปอร์เซ็นต์ ด้วยโดยคิดว่าจะเริ่มมีผลในวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์พร้อมกับแคนาดาและก็เม็กซิโกไปเลย ที่เขาประกาศเอาไว้ก่อนหน้านี้ ที่เหตุผลของการขึ้นภาษีสินค้านำเข้าจากจีนเนี่ยนะครับประธานาธิบดีทรัมป์บอกว่าเป็นเพราะจีนเนี่ยก็ยังส่งสารเสพติดไอ้เจ้าเฟนทานิลเนี่ยเข้ามาในสหรัฐผ่านเม็กซิโกและก็แคนาดา จนถึงทุกวันนี้ ดูเหมือนว่าเรื่องสารเสพติดที่มีชื่อว่าเฟนทานิลเนี่ยจะเป็นเรื่องที่ประธานาธิบดีทรัมป์หยิบขึ้นมาเป็นข้อต่อรองเรื่องแรก เพื่อแลกกับการขึ้นหรือไม่ขึ้นภาษีสินค้านำเข้าจากทั้งแคนาดา เม็กซิโก แล้วก็จีนนะครับ คือหลายคนก่อนหน้านี้ก็มองว่าการขึ้นภาษีของทรัมป์เนี่ยเฮ้ยถ้าทรัมป์ขึ้นภาษีสินค้านำเข้าจากประเทศต่างๆเนี่ยคนที่รับวิบากกรรมก็หนีไม่พ้นผู้บริโภคในอเมริกาอยู่ดี เพราะว่าภาษีเนี่ยสุดท้ายก็จะมากองเป็นภาระในกระเป๋าของผู้ซื้อสินค้าไม่ว่าจะมาจากอเมริอ่าไม่มาไม่ว่าจะมาจากจีนเม็กซิโกหรือว่าแคนาดาก็ตาม แต่ว่าในอีกมุมหนึ่งคนก็มองว่าการประกาศกร้าวขึ้นภาษีสินค้านำเข้าจากจีน หรือแม้แต่การประกาศกร้าวในเรื่องอื่นๆเนี่ยนี่คือ art of the deal ครับนี่คือเงื่อนไขการสร้างเงื่อนไขในการต่อรองเพื่อจัดการเรื่องต่างๆ และสิ่งหนึ่งที่เกิดขึ้นณนาทีนี้ก็คือการปรากฏเงื่อนไขต่อรองแล้ว ก็คือการพิจารณาขึ้นภาษีสินค้าสินค้านำเข้าจากประเทศสามประเทศที่เป็นแถวหนึ่งเนี่ย มีการหยิบยกเรื่องของ สารเสพติดที่มีชื่อว่าเฟนทานิลขึ้นมาเฟนทานิลเนี่ยนะครับเป็น สิ่งที่เป็นสารเสพติดอันตรายที่กำลังระบาดหนักอยู่ในอเมริกาตอนนี้ครับยาเสพติดชนิดนี้ทำให้มีผู้เสียชีวิตในสหรัฐหลายหมื่นคนต่อปีนะครับซึ่งที่ผ่านมาประธานาธิบดีทรัมป์มักจะกล่าวโทษจีนว่าเป็นแหล่งที่มาของยาเสพติดชนิดนี้รวมถึงสารตั้งต้นที่นำมาใช้ผลิตยาเสพติดด้วยโดยใช้วิธีการส่งเข้ามาในสหรัฐผ่านทางแคนาดาและก็เม็กซิโกครับ นี่ก็เป็นความเคลื่อนไหวล่าสุดเกี่ยวกับมาตรการทางภาษีของประธานาธิบดีทรัมป์ที่ผมเชื่อว่าหลายคนจับตากันอยู่นะครับเพราะเรื่องนี้เดี๋ยวมันจะลามปามบานปลายแน่นอนหากมีการขึ้นภาษีจากสามชาติอย่างกรณีจีนเนี่ยก็ชัดเจนว่าถ้ามีการขึ้นภาษีสินค้านำเข้าจากจีนสินค้าที่จะส่งไปอเมริกาเดิมทีอาจจะออกมาจากท่าเรือจีนอาจจะออกมาจากที่สนามบินในจีนพอมีการขึ้นภาษีเนี่ยคนก็มองว่าโอ้โหบรรดาผู้ผลิตสินค้าเนี่ยก็อาจจะใช้วิธีเลี่ยง ส่งไปประเทศอื่นๆก่อนเพื่อส่งสินค้าของเขาเนี่ยจากประเทศนั้นๆที่ไม่มีการขึ้นภาษีสินค้านำเข้าไปยังอเมริกาเพื่อลดเรื่องของการจ่ายภาษีเพิ่มเติมขึ้นมาแทนและหนึ่งในประเทศที่ผู้ผลิตในจีนอาจจะเล็งเอาไว้อยู่ก็คือประเทศไทยนี่แหละทีเนี้ย เราเล่าให้ฟังเมื่อสักครู่เนาะว่ามีสามประเทศที่ถูกโดนเป็นแถวแรกแน่ๆก็คือเม็กซิโกแคนาดาและก็จีนแต่ก็ยังมีพื้นที่อีกพื้นที่หนึ่งที่น่าเป็นห่วงไม่แพ้กันนะครับก็คือสหภาพยุโรปครับเมื่อวานนี้นอกจากจะพูดถึงจีนแล้วประธานาธิบดีทรัมป์ก็ยังเปรยๆเรื่องการค้าที่ไม่เป็นธรรมระหว่างสหรัฐกับสหภาพยุโรปออกมาด้วยโดยเขาบอกกับฝ่ายบริหารของเขาเลยนะครับว่าจริงๆแล้วเนี่ยไม่ใช่แค่จีนนะยังมีประเทศอื่นๆที่กำลังข่มเหงเราทางการค้าก็อย่างเช่นสหภาพยุโรปไง เราขาดดุลการค้ากับสหภาพยุโรปถึง สามแสน ห้าหมื่น ล้านดอลลาร์สหรัฐ ตีเป็นเงินไทยเนี่ยก็เกือบ สิบสอง ล้านล้านบาท ประธานาธิบดีทรัมป์บอกว่าพวกเขาเนี่ยปฏิบัติต่อเราเลวร้ายมาก ดังนั้นพวกเขาก็ควรจะต้องถูกเรียกเก็บภาษีศุลกากรจากเราเพิ่มขึ้นเหมือนกัน แต่สำหรับสหภาพยุโรปเนี่ยนะครับ ประธานาธิบดีทรัมป์ยังไม่ได้ระบุชัดเจนว่าเขาจะมีมาตรการยังไงครับ แต่คาดว่าประเด็นนี้น่าจะรวมอยู่ในคำสั่ง ที่เขาประกาศออกมาตั้งแต่วันแรกที่ดำรงตำแหน่งให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ไปทบทวนนโยบายการค้ากับประเทศต่างๆ โดยเฉพาะประเทศที่สหรัฐขาดดุลการค้า หรือว่ามีพฤติกรรมที่สุ่มเสี่ยงต่อการทำการค้าที่ไม่เป็นธรรมกับสหรัฐ และมารายงานเขา ในวันที่หนึ่งเมษายนครับ ถ้าฟังอย่างเงี้ย คิดเร็วๆก็หมายความว่าหนึ่งกุมภาเราอาจจะได้เห็นแถวแรกโดน ก็คือจีน แคนาดา เม็กซิโก ขึ้นภาษีสินค้านำเข้าไปอเมริกาตามนโยบายของประธานาธิบดีทรัมป์ หลังจากนั้น ก็อาจจะทิ้งช่วงหรือไม่อย่างไร เพราะว่าชาติที่ถูกพูดถึงในเวลาต่อมาก็คือกลุ่มชาติสหภาพยุโรปที่ประธานาธิบดีทรัมป์บอกว่าเดี๋ยวให้เวลา รวบรวมข้อมูลแป๊บหนึ่งแล้วหนึ่งเมษายนมาว่ากันอีกที ก็คงที่ก็คงเป็นเรื่องที่อาจจะต้องคุยกันต่อนะครับ ทีนี้มาดู คำถามสำคัญก็คือประธานาธิบดีทรัมป์เล็งจะขึ้นภาษีจากประเทศนู้นประเทศนี้เนี่ยจริงๆแล้วมันเป็น วิธีแก้ปัญหาจริงหรือไม่ หรือนี่เป็นแค่คำขู่อย่างที่เราว่าไป เราก็เลยลองถอดรหัสคำพูดของประธานาธิบดีทรัมป์ออกมานะครับ จะเห็นได้เลยว่าเขาเนี่ยพูดว่าถ้าเม็กซิโกกับแคนาดายังไม่แก้ปัญหาเรื่องผู้อพยพยังไม่แก้ปัญหาเรื่องสารเสพติดเฟนทานิลเนี่ยก็จะเจอมาตรการทางภาษี ฟังแบบนี้ก็ดูเหมือนจะเป็นคำขู่ให้รีบจัดการหรือเปล่า ไม่งั้นเดี๋ยวเจอเรื่องภาษีแน่ หรือว่าในกรณีของจีนความน่าสนใจก็คืออัตราภาษีที่จะเรียกเก็บจากจีนเนี่ยที่ประธานาธิบดีทรัมป์ประกาศออกมาหลังรับตำแหน่งเนี่ยแทบจะเทียบไม่ได้เลยกับกับสิ่งที่เขาเคยขู่ว่าจะเก็บภาษีสินค้าจีน หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับและที่สำคัญมาตรการทั้งหมดนี้ยังไม่ได้มีการลงนามในคำสั่งฝ่ายบริหารออกมาอย่างเป็นทางการแต่ถึงจะเป็นอย่างนั้นก็ต้องบอกว่าความเคลื่อนไหวนี้ก็ยังไม่ใช่สัญญาณที่ดีนะครับ เพราะอย่างน้อยๆวันนี้ก็แสดงให้เห็นแล้วว่าประธานาธิบดีทรัมป์น่าจะเอาจริง เรื่องของจัดการหรือระบบภาษี เพียงแต่เรื่องนี้เขาอาจจะต้องคิดหนักสักหน่อย เพราะการตั้งกำแพงภาษีไม่ใช่ว่าจะไม่ได้ส่งผลกระทบอะไรกับสหรัฐเลยนะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งการดำเนินมาตรการทางภาษีกับจีน ซึ่งสหรัฐถือว่าเป็นประเทศคู่ค้ารายใหญ่ที่สุดโดยก่อนหน้านี้สถาบัน Peterson Institute for International Economics เคยวิเคราะห์ผลกระทบที่จะเกิดขึ้นกับสหรัฐ หากมีการขึ้นภาษีสินค้านำเข้าจีน สิบเปอร์เซ็นต์ และจีนตอบโต้กลับด้วยการขึ้นภาษีในอัตราเดียวกัน สถาบันนี้ระบุว่าถ้าเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นมาจะทำให้ จี ดี พี ของสหรัฐลดลงนะครับ ลดลง ห้าหมื่นห้าพัน ล้านดอลลาร์ หรือราว หนึ่งจุดแปด ล้านล้านบาทไทยในช่วง สี่ ปีที่ทรัมป์อยู่ในตำแหน่งขณะที่ จี ดี พี ก็จะลดลงอยู่ในระดับที่ หนึ่งแสนสองหมื่นแปดพัน ล้านดอลลาร์ หรือประมาณ สี่ล้านสามแสนล้านบาท นี่ แล้วก็ไม่ลืมนะครับ อย่าลืมว่าเรื่องมาตรการขึ้นภาษีเนี่ยมันมีข้อกังวลในหลากหลายมิติ มิติหนึ่งเนี่ยมันก็เป็นข้อกังวลในเรื่องของชาติที่จะ ส่งออกสินค้าไปยังอเมริกา และหนึ่งในนั้นเนี่ยก็หนีไม่พ้นประเทศไทยหรอกครับ เพราะว่าประเทศไทยเนี่ยก็เป็นหนึ่งในประเทศที่ส่งสินค้า ส่งออกไปยังอเมริกา ก่อนหน้านี้มันมีการประเมินของสิ่งที่เรียกว่า Trump Risk Index เป็นการประเมินของหน่วยงานคลังสมองของสหรัฐที่มีชื่อว่ามูลนิธิเทคโนโลยีสารสนเทศและนวัตกรรมนะครับ การประเมินนี้บอกเลยว่าไทยเนี่ยถือว่าเป็นประเทศที่มีความเสี่ยงเป็นอันดับที่สองจากทั้งหมด สามสิบเก้า ชาติที่มีการประเมินในดัชนีนี้ คือดัชนีที่ว่าเนี่ยเอาประเทศที่ดูจะเป็นมิตรกับอเมริกามาเรียงครับ สามสิบเก้า ชาติ แล้วก็ประเมินความเสี่ยงว่าประเทศไหนมีความเสี่ยงที่จะโดนเรื่องของภาษีที่ทรัมป์อาจจะใช้เป็นมาตรการในการกดดันหรือเอาจริงเอาจังกับสินค้านำเข้าจากประเทศนั้นๆที่ส่งไปขายที่อเมริกาบ้าง ปรากฏปรากฏว่าไทยอยู่ในอันดับที่สองจากทั้งหมด สามสิบเก้า ชาติครับ ดัชนีนี้ใช้ สี่ ปัจจัยในการประเมินนะครับว่าประเทศไหนเสี่ยงมากเสี่ยงน้อย ก็คืองบประมาณด้านการป้องกันประเทศ ดุลการค้า นโยบายการค้า และเทคโนโลยีต่อต้านสหรัฐ และความเต็มใจต่อการต่อต้านการครอบงำด้านเทคโนโลยีจากเทคโนโลยีจีน ซึ่งถ้ามองในมุมสหรัฐเนี่ย แล้วไปดูดัชนีเนี้ยเราติดลบแทบจะทุกด้านเลย เพราะฉะนั้นประเทศไทย ต้องกังวลไว้หน่อยนะครับ ต้องกังวลไว้หน่อย ตอนนี้แถวแรก สาม ประเทศ ระบุไทม์ไลน์ปักหมุดวันไว้แล้ว หนึ่ง กุมภาจีนแคนาดาเม็กซิโกขึ้นภาษีสินค้านำเข้า คำถามก็คือประเทศไทยจะอยู่แถวสองแถวสามแถวสี่หรือว่ามีท่าทีมุมมองอย่างไร นี่ก็เป็นเรื่องอัตราภาษีที่เราอาจจะต้องจับตาเจาะลึกกันนะครับ ทีนี้ไปดูอีกความเคลื่อนไหวสำคัญที่เกิดขึ้นเมื่อวานนี้ครับ ก็คือประธานาธิบดีทรัมป์ประกาศเปิดตัวโครงการ Stargate ซึ่งจะเป็นการลงทุนเกี่ยวกับโครงสร้างพื้นฐานด้านปัญญาประดิษฐ์ หรือว่า เอ ไอ ที่มีมูลค่าสูงถึง ห้าแสนล้านดอลลาร์สหรัฐ ตีเป็นเงินไทยมากกว่า สิบหก ล้านล้านบาท โดยจะร่วมมือกับเอกภาคเอกชนที่เป็นบริษัทรายใหญ่ในแวดวงเทคโนโลยี OpenAI ก็คือผู้สร้าง ChatGPT รวมถึง SoftBank และก็ Oracle มีเป้าหมายเพื่อรักษาความเป็นผู้นำด้าน เอ ไอ ของสหรัฐนะครับ อ่ะนี่ก็เป็นความเคลื่อนไหวที่ออกมา ล่าสุดนะครับ อ่ะมีความเคลื่อนไหวเพิ่มเติม จากเพจข่าว Today Bizview ซึ่งเป็นเพจข่าวธุรกิจของสำนักข่าว Today นะครับ ขออนุญาตหยิบยกมาอ่านเรื่องของสินค้าไทยเนี่ยแหละครับ โดยเพจข่าวธุรกิจ Today Bizview โดยสำนักข่าว Today เนี่ยระบุเลยนะครับว่าสหรัฐเป็นตลาดส่งออกอันดับหนึ่งของไทยมีสัดส่วนราว สิบแปดเปอร์เซ็นต์ ของมูลค่าส่งออกทั้งหมด โดยในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เนี่ยมีมูลค่าถึง ห้าหมื่นสี่พัน เก้าร้อยห้าสิบหกจุดสอง ล้านดอลลาร์สหรัฐ ขณะที่การนำเข้าสหรัฐเนี่ยเป็นแหล่งนำเข้าอันดับที่สี่ของไทยนะครับ มีสัดส่วนราว หกเปอร์เซ็นต์ ของมูลค่านำเข้าทั้งหมด โดยรวมไทยเกินดุลการค้ากับสหรัฐ สามหมื่นห้าพันสี่ร้อยยี่สิบเจ็ดจุดหก ล้านดอลลาร์สหรัฐ อยู่ที่อันดับที่ สิบสอง เอ๊ะ อันนี้หมายถึงความเสี่ยงอันดับที่ สิบสอง เป็นแถวที่ สิบสอง หรือเปล่า อันนี้ก็ไม่ทราบนะครับ แต่ทีเนี้ยอย่างที่บอกไปว่าความเสี่ยงของฝั่งไทยก็มีครับ แล้วก็มีการคาดการณ์ว่าสินค้าไทย ยี่สิบเก้า กลุ่มอาจเสี่ยงโดนสหรัฐขึ้นภาษี โดยกลุ่มสินค้าไทยที่มีความเสี่ยงอาจถูกสหรัฐพิจารณาใช้มาตรการทางภาษีมีประมาณ ยี่สิบเก้า กลุ่มสินค้านะครับ เนื่องจากพบสถิติการค้าที่สหรัฐขาดดุลการค้ากับไทยมากขึ้นในช่วง ห้า ปีที่ผ่านมา ยกตัวอย่างอย่างเช่น เครื่องคอมพิวเตอร์และส่วนประกอบ เครื่องโทรศัพท์มือถือ ไดโอด ทรานซิสเตอร์ และอุปกรณ์กึ่งตัวนำแบบไวแสง หรือว่าโซลาร์เซลล์ ยางนอกชนิดอัดลมที่เป็นของใหม่ หม้อแปลงไฟฟ้า เครื่องเปลี่ยนไฟฟ้าชนิดอยู่คงที่ เครื่องปรับอากาศ เครื่องพิมพ์ที่ป้อนกระดาษเป็นม้วน เครื่องส่งสัญญาณวิทยุโทรทัศน์ วงจรรวมอิเล็กทรอนิกส์ เครื่องเพชรพลอย และรูปธรรมรูปพรรณและส่วนประกอบของของดังกล่าว นอกจากนี้ยังมีรายการกลุ่มสินค้าอื่นๆที่อาจมีความเสี่ยงโดนเก็บภาษีเช่นกันนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเครื่องจักรไฟฟ้า ตู้เย็น ตู้แช่แข็ง เฟอร์นิเจอร์และส่วนประกอบ ผลิตภัณฑ์จากไม้ รวมถึงสินค้าเกษตร และเกษตรแปรรูปบางรายการ ไม่ว่าจะเป็นปลาสด แช่เย็น แช่แข็ง ขนมหวานที่ไม่มีส่วนผสมจากโกโก้ ขณะเดียวกันสหรัฐเองก็จับตาประเทศที่มีกลุ่มทุนจีนเข้าไปลงทุนเพื่อตั้งฐานการผลิต เพราะต้องการเลี่ยงสงครามการค้าและมาตรการทางภาษีจากสหรัฐเช่นกัน โดยประเทศปลายทางที่จีนเข้าไปลงทุนเพิ่มเติมมากเป็น สิบ อันดับแรกในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ก็คือซาอุดิอาระเบีย มาเลเซีย เวียดนาม โมร็อกโก คาซัคสถาน อียิปต์ อินโดนีเซีย อาร์เจนตินา เซอร์เบีย แล้วก็เม็กซิโกนะครับ อ่า นี่เป็นข้อมูลเพิ่มเติมที่เราหยิบมาเล่าให้ฟังกันเพื่อให้เห็นภาพชัดเจนมากขึ้นว่าการเมืองอเมริกาการเข้ามาของโดนัลด์ทรัมป์อย่าบอกว่าไม่เกี่ยวกับไทยเด็ดขาดนะครับ ห้ามบอกว่าไม่เกี่ยวกับไทยเด็ดขาด เพราะ เริ่มขยับขยับเข้ามาทุกทีทุกทีแล้วโดยเฉพาะมาตรการด้านภาษี ทุกคนมีความเห็นเรื่องนี้กันยัง ยังไงบ้างครับ ชวนคุยกันหน่อยนะครับในเรื่องนี้ หลายคนก็พูดถึงท่าทีของประธานาธิบดีทรัมป์ที่เข้ามา take action ตั้งแต่วันแรกเลยนะครับว่าก็เป็นการ take action ทันทีทันใดตั้งแต่วันแรกที่เข้ามาดำรงตำแหน่งเนาะ
สำนักข่าว ทูเดย์ Make Tomorrow Today.